สวัสดีค่ะ เรามาต่อที่ อี พี ที่สี่เลยนะคะ ใน อี พี นี้เราจะทำการเชื่อมลำตัวค่ะ หลังจากที่เราถักเสร็จเป็นจำนวนสามช่วงดอกแล้วนะ นับอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ที่ว่าให้ทำดอกนี้ให้เต็ม เราทำเต็มแล้วแล้วก็มาจบงานตรงนี้ ในขั้นตอนนี้เราจะตัดไหมเลยค่ะ ตัดไหมแล้วก็เก็บซ่อนหางไหมให้เรียบร้อยนะคะ ให้เราพับงานนะ ตรงสาบเว้าๆตรงนี้ให้อยู่กึ่งกลางค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พับงานเลย เราจะทำการแบ่งตัว เนี่ย ให้วางงานลักษณะนี้นะคะ ตรงหัวไหล่ให้พับครึ่งแบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย ไล่ดอกบนดอกล่างให้ชนกัน นี่นะ ทีนี้เราจะทำการแบ่งตัว ให้เรานับมาไอ้ตรงที่ว่าเป็นดอกครึ่งตรงไหล่เนี่ยให้นับหนึ่ง สอง สาม แล้วให้มาติดมาร์ก ตัวบนแล้วก็ตัวล่างจับชนกันเลยค่ะ อันนี้ง่ายสุดแล้วนะวิธีนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ดอกที่ว่าเป็นพับตรงหัวไหล่ นับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาแปะ ตรงนี้ ด้านล่างด้านบน ให้ชนกัน แบบนี้นะคะ นี่คือแขนซ้ายแขนขวาเราจะอยู่แบบนี้ ที่เหลือก็เป็นหน้าอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทีนี้เราจะทำการเชื่อมลำตัว โดยที่ใต้รักแร้เราจะเพิ่มเข้าไปหนึ่งดอกนะคะ คนไหนที่ต้องการใหญ่ก็สามารถเพิ่มเป็นสองดอกได้นะคะ เรามาเริ่มเชื่อมกันเลยค่ะ หมุนงาน เราจะเริ่มเชื่อมงานจากด้านนี้นะคะ ปลดตัวมาร์กออก ปล่อยไว้ด้านหลังค่ะ ให้แทงเข็มเข้าไปตรงจุดที่เรามาร์ก แทงให้ผ่านตรงนี้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย แทงเข้าไปตรงกลางตรงนี้เลย แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา เราจะถักโซ่สี่นะคะ เราจะพับหางไหมไปในตัว เราได้โซ่สี่ เดี๋ยวจะบอกก่อนหนึ่งดอกใช้เจ็ดห่วง แต่ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้จุดเชื่อมจุดนี้กับจุดนี้ ด้านละหนึ่งจุด ฉะนั้นเราต้องถักเพิ่มขึ้นมาห้าห่วงค่ะ วิธีทำห่วงก็โซ่สี่แล้วก็พอสองคอ ลงในจุดที่เราเริ่มเลยนะ ปลดสอง ปลดสอง แล้วก็ปลดสองค่ะ เราได้หนึ่งห่วงละ ต่อไปโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็พอสองคอ แทงให้ได้สองเส้นแบบนี้ค่ะ แทงเฉียงๆนะ ปลดสอง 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 เราได้สองห่วง โซ่สี่แล้วก็พอสองคอแทงไป ปลดปลดปลดเราได้ห่วงที่สาม ห่วงที่สี่ ห่วงที่ห้า พอเราได้ครบห้าห่วงให้เราลูดงาน ด้านถูกนะแล้วก็ปักเข็มลงไปตรงจุดรวบเอาอันนี้ออกค่ะเอาตัวเชื่อมออก ปักลงไปหนึ่งสองสามตรงหลักที่สามนะ ดึงขึ้นมา ทำการล็อกหนึ่งครั้ง แล้วก็ตัดไหมค่ะอันนี้ถ้าใครเซียนไม่ต้องตัดก็ได้นะอันนี้เราทำเผื่อคนมือใหม่จริงๆค่ะวิธีนี้ง่ายสุดแล้วนะคะ เราก็จัดเก็บหางไหม ให้เรียบร้อยนะคะกะว่าแน่น เก็บซ่อนไปตามซอกโซ่ของเราค่ะ หรือจะใช้เข็มสอย สอยเก็บก็ได้นะคะ ถ้าใครกลัวหลุด เนี่ยใต้รักแร้เราก็จะได้ห้าห่วง เราได้เสร็จแล้วหนึ่งข้างเราก็มาเริ่มทำข้างนี้กันค่ะ ก่อนอื่น ให้ปลดด้านนี้ออก เหลือไว้ด้านหนึ่ง เราก็แทงเข็มเข้าไปตรงหลักที่สาม หนึ่งสองสามนะแทงเข้าไปเลยให้ทะลุ จะได้แน่นๆ ดึงไหมขึ้นมาทำเหมือนเดิมค่ะเราจะถักโซ่สี่ โดยพับหางไหมไปด้วย พอเราได้โซ่สี่พอสองคอลงในจุดที่เราปัก ปลดสองปลดสอง ปลดสอง โซ่สี่ ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม ห่วงที่ห้า ได้ครบห้าห่วงก็ลูดงาน ลูดงานแล้วปลดไอตัวมาร์กออกแทงตรงหลักที่สามนะคะ ดึงผ่านล็อกไหมหนึ่งครั้ง ตัดไหมเลยค่ะ เหมือนเดิมจัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อย นี่นะคะ ใต้วงแขนของเราทั้งสองฝั่งก็จะได้เหมือนกัน ทีนี้ให้เราพลิกงานไปด้านหลัง ไปด้านหลังแบบนี้นะ ไอตัวมาร์กตรงนี้ก็ปลดออกได้เลยค่ะ เพราะเราจะเริ่มงานตรงจุดใหม่ เราจะต่อไหมเข้าไปตรงจุดนี้นะคะ ตรงจุด V ขาเดี่ยวตรงนี้ ซึ่งมันก็จะเหมือนกันกับแถวนี้เลยก็คือเริ่มที่สี่หลักรวบโซ่สามแล้วก็มาทำพอสองคอสามหลักขั้นด้วยโซ่เจ็ดแล้วพอสองคอสามหลักลงใน V ขาคู่ตรงนี้ ให้เราต่อไหมไปค่ะ อันที่จริงต่อตรงไหนก็ได้ แต่สำหรับสาวน้ำมนต์จะต่อช่วงใกล้ๆรักแร้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเห็นจุดเด่นมากมายเนาะ เราจะขึ้นที่โซ่สี่ โซ่สี่นี้แทนพอสองคอหลักแรก เป็นแล้วเนาะตรงนี้ เราเริ่มเลยค่ะ พอสองคอลงไปอีกสามครั้ง ค้างไว้ค่ะได้ครบสามครั้ง รวมกับโซ่สี่หลักแรกก็เป็นพอสองคอสี่หลักนะคะ แล้วก็รวบพร้อมกัน เราจะขึ้นงานแบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่สามแล้วก็มาทำพอสองคอสามหลัก ลงในตัววีขาคู่ หางไหมที่เหลือก็พับเก็บไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ได้โซ่สามแล้วก็พอสองคอลงในนี้เลย หนึ่ง สอง สาม ได้ครบสามหลักขั้นได้โซ่เจ็ด แล้วก็พอสองคอสามหลักลงที่เดิม ได้ครบสามหลักก็โซ่สามแล้วมาทำสี่หลักรวบลงในวีขาเดียวฝั่งนี้ ค้างไว้ก่อนค่ะ ได้ครบสี่หลักก็รวบ ตรงจุดเริ่มงานให้เราติดมาร์กไว้ เราเริ่มตรงนี้ มาถึงจุดรวบดอก เราก็มาดูว่าเราถึงช่วงไหน โซ่ สาม เอ็กซ์ ก่อน เสร็จแล้วก็มาทำโซ่เจ็ดแล้วก็ห่วงเล็กๆด้านบน โซ่ สาม เอ็กซ์ ลงไปในโซ่เจ็ดแถวที่แล้ว แล้วก็โซ่เจ็ด แล้วก็ F ลงในโซ่สาม ปลดสองปลดสองต่อด้วยโซ่สองแล้วก็คอมมาทำ X ฝั่งนี้ โซ่สามแล้วก็เริ่มทำตั้งแต่จุดนี้ นะคะแล้วก็มาทำไอตัว ฐานดอกแล้วก็มาทำสี่หลักรวบ ลายมันก็จะอยู่แค่นี้ละค่ะ นี่นะคะ ช่วงลายเขาก็จะให้เริ่มทำตั้งแต่จุดนี้นะคะมาถึงจุดนี้เหมือนกันค่ะลงในทุกๆดอกจนมาถึง จุดรวบยอดฝั่งนี้ถักไปนะคะให้สุดแถวตรงนี้ เราได้ถักเลื่อยมาจนมาถึงใต้วงแขนตรงที่เราจะเพิ่มดอกนะคะ
Please, why is it?
พอมาถึงจุดนี้เราก็ทำปกติก็คือโซ่เจ็ดแล้วทำห่วงเล็กๆด้านบน ครอบตรงยอดนี้นะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดได้โซ่เจ็ดแล้วก็ F ลงบนโซ่สาม ปลดหมดเลยต่อด้วยโซ่สองมาปักลงในห่วงแรกนะคะ
Ignis has a no president.
ต่อไปก็ถักปกติ เราจะทำโซ่สามแล้วก็มาทำ สี่หลักรวบลงในห่วงถัดไป คือห่วงนี้
What do you mean? I'm
ค้างไว้ค่ะครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ได้สี่หลักก็รวบ ต่อด้วยโซ่สาม แล้วก็มาทำ พอสองคอสามหลักลงในห่วงต่อไปแล้วขั้นด้วยโซ่เจ็ดแล้วพอสองคอสามหลักลงในห่วงเดิม พอสองคอลงในห่วงต่อไป
Oh no. Ignis!
ปลดหมดค่ะหนึ่ง
Savage Yellow.
สอง สามขั้นด้วยโซ่เจ็ด แล้วก็พอสองคอสามหลักลงที่เดิม
Maybe he's a bit of a savage himself. To be fair, he's a bit of a savage if he's wearing that outfit, bro. What the heck?
ขั้นด้วยโซ่สามแล้วก็พอสองคอสี่หลักรวบ
Why is he wearing
พอสองคอสี่หลักรวบลงห่วงถัดไป หนึ่งค้างไว้ค่ะ สอง สาม
Tell Ignis that he attacked my friend and that is why I'm attacking.
สี่แล้วก็รวบ โซ่สาม แล้วก็ X ลงห่วงถัดไป
No, Ignis is going to
มาถึงฝั่งนี้เราก็จะทำโซ่เจ็ดแล้วห่วงเล็กๆด้านบนนะคะแล้วก็ X ลงโซ่เจ็ดของแถวที่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด F ลงในโซ่สาม
Ignis, he's got
ปลดหมดค่ะตามด้วยโซ่สอง X ลงในโซ่เจ็ด ตรงนี้ ขึ้นโซ่สาม แล้วก็เดินลายปกติค่ะก็คือสี่หลักรวบ
I building this. How's he got Primero in this slot?
ได้ครบสี่หลักก็รวบตามด้วยโซ่สามแล้วก็ใน V ขาคู่เราก็ทำคือพอสองคอสามหลักขั้นด้วยโซ่เจ็ดนะคะแล้วก็พอสองคอสามหลักลงที่เดิม ขั้นด้วยโซ่เจ็ด แล้วก็ทำพอสองคออีกสามหลักลงที่เดิม โซ่สาม แล้วก็มาทำพอสองคอสี่หลักรวบลงใน V ตัวสุดท้าย
That's good. Um, no, I'm not climbing.
ได้ครบสี่หลักก็รวบแล้วก็โซ่สามแล้วมา
I
X แล้วมาทำตัวค่อมนะคะ ห่วงเล็กๆแบบนี้ ใต้วงแขนเราจะได้แบบนี้ค่ะหนึ่งดอกก็จะผุดขึ้นตรงนี้ให้เราถักแบบนี้นะคะวนจนมาสุดแถวจนถึงจุดใต้รักแร้ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงจุดนี้ค่ะ เราถักวนจนมาสุดแถวตรงจุดใต้รักแร้อีกฝั่ง พอมาถึงจุดค่อมดอก เราก็ถักเหมือนเดิมค่ะโซ่เจ็ด
Oh, that's crazy. Two v one.
แล้วก็ F ลงในโซ่สาม ต่อด้วยโซ่สอง แล้วก็ X ลงในห่วงแรก โซ่สาม แล้วก็ทำพอสองคอสี่หลักรวบลงห่วงถัดไปค้างไว้ค่ะ ครั้งที่สองค้างไว้ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ได้ครบสี่หลักแล้วก็รวบ ต่อด้วยโซ่สามในห่วงถัดไปเราก็ทำพอสองคอสามหลักขั้นด้วยโซ่เจ็ด หนึ่ง
The default's flying plane.
สอง ขั้นด้วยโซ่เจ็ด
That looks so weird. No, that that that's actually fun.
แล้วก็พอสองคอสามหลักลงในช่องเดิม ขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็มาทำพอสองคอสี่หลักรวบลงในช่องถัดไป ค้างไว้ ครั้งที่สองค้าง ครั้งที่สามค้าง ครั้งที่สี่ รวบ โซ่สาม แล้วก็ X ลงห่วงสุดท้าย เราจะทำตัวค่อมดอก แบบเดียวกันกับอันนี้นะคะก็คือโซ่เจ็ด F ลงในโซ่สาม ต่อด้วยโซ่สอง แล้วก็ X ลงโซ่เจ็ดของแถวที่แล้ว จบงานด้วยโซ่สาม C ดึงผ่านกับจุดเริ่มต้นตรงจุดรวบ ดึงผ่านเลยค่ะ นี่นะคะ ใต้วงแขนของเราก็จะได้แบบนี้ทั้งสองฝั่งเหมือนกันค่ะ ในแถวต่อไปเราก็มาดูว่าเราจะขึ้นงานยังไง อันนี้พอสองคอโซ่สามเราก็จะเป็นโซ่สี่บวกด้วยโซ่สามเป็นโซ่เจ็ด หนึ่งสองสามสี่แทนพอสองคอค่ะ ขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็พอสองคอลงในนี้ห้าครั้ง หลักแรกลงสอง
Why
หลักถัดไปลงหนึ่งครั้ง หลักสุดท้ายก็ลงสอง เสร็จแล้วก็ X ลงในโซ่เจ็ด มาถึงฝั่งนี้ก็ทำเช่นกันค่ะ หลักแรกลงสองครั้ง หลักถัดไปหนึ่งครั้ง หลักสุดท้ายก็สองครั้ง โซ่สาม พอสองคอลงในจุดรวบ ตรงนี้ ปลด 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 พอมาถึงห่วงเล็กๆด้านบน เราก็จะทำสามขาแบบนี้นะคะ พอสองคอลงไปสามครั้งค่ะ ขั้นด้วยโซ่สอง หนึ่ง โซ่สอง ครั้งที่สอง โซ่สอง ครั้งที่สาม พอครั้งที่สามก็พอสองคอมาลงจุดรวบฝั่งนี้เลย หนึ่ง โซ่สาม แล้วก็มาเริ่มทำ
Trying to be
ไอ้ตรงห้าหลัก
Bro, bro. <laughs> Imagine your, imagine the main character of your favorite anime being called Ignis.
X ลงในโซ่เจ็ด แล้วก็มาถึงฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ เนี่ย
Yeah, you just
ทำซ้ำๆ ถ้างงก็มาดูลายที่เราเคยถักนะ ทำเวียนรอบไป
being called
จนถึงจุดใต้วงแขนนะคะ เราได้ถักเวียนจนมาถึงจุดใต้รักแร้
He dropped
พอมาถึงจุด
money.
ห่วงเล็กๆ ก็ทำพอสองคอลงไปสามขานะคะ
Yeah, we need money.
ขั้นด้วยโซ่สอง
So do you guys want to do that? And then we can do five.
แล้วก็พอสองคอลงในจุดรวบ ตรงนี้เลย
It's like this. Why's he got metal?
โซ่สาม
Why, <laughs> why, why has he got metal jaw? Why
แล้วก็ทำไอตัวห้าหลักแบบนี้ลงในนี้ ถักตามลายปกติเลยนะคะ
I'm so sorry for messing with you, man.
แล้วก็ X ลงในโซ่เจ็ด
Oh no,
ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน
Torpedo!
พอสองคอห้าหลัก
I did. I do sincerely apologise, Matthew. <laughs> Bro, wait, spam him with Bala. Spam him with Bala, bro.
โซ่สาม แล้วก็พอสองคอลงจุดรวบ
What are you
ฝั่งนี้
Yeah, it's so fun to use.
มาถึงจุดห่วงเล็กๆก็ทำเหมือนกันกับตรงนี้เลยนะ คะ
Where's Lightbait going? Where's Lightbait going?
พอสองคอลงไปครั้งที่หนึ่ง
Where's Lightbait going?
โซ่สอง ครั้งที่สอง
Wait.
โซ่สองครั้งที่สาม ได้สามครั้งก็พอสองคอลงจุดรวบ ฝั่งนี้เลยนะคะ เนี่ยแล้วก็ขึ้นโซ่สามแล้วก็ถักตามลายเลยค่ะจะให้ดูนะช่วงใต้วงแขนของเราก็จะได้หนึ่งดอกขึ้นตรงนี้ค่ะในแถวต่อไปเราก็จะทำวายลงในพอสองคอนะคะ เนี่ยคงถักเป็นแล้วเนาะถักเวียนรอบเป็นวงกลมค่ะ มาถึงจุดนี้ก็ทำเหมือนที่สาธิตให้ดูเมื่อกี้นะคะพอสองคอสามขาขั้นด้วยโซ่สองลงในห่วงเล็กๆเนี่ย แล้วก็ถักปกติ นะดอกก็จะขึ้นนี่หนึ่งดอกนะ ส่วนความยาวนะคะก็ให้ถักยาวตามความต้องการเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนเราได้ความยาวตามต้องการและเก็บริมชายกันค่ะ